โอ้ย มัวเลยครับมัวเลยครับ มัวชุลมุนครับ มัวครับ มัวครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ตีกลางนู้นก่อนก็ได้นะ จ๋าจ๋า อย่าอย่าอย่ากัดอีกแล้วครับกัดอีกแล้วไม่ติดครับ โอ้ยโอ้ยไต่คมเห็นแล้วไต่คมเห็นแล้ว ไต่คมหันมาแล้ว เฮ้ย ไต่คมเซอร์ปรีมาแล้ว นานๆจะได้เล่นสักทีครับขอสักครึ่งชั่วโมงพอ
โอ้ กลายเป็นช่วงฝน
โอ้โหสไลด์ไงไหมครับ โอ้โหโอ้ยไม่ค่อยเข้าสวิงนะครับโอ้ย ดึงมาดึงมาดึงมา ดึงมา ไม่เข้าสวิง <laughs> มันใหญ่เกินตัวมันยาวเกินโอ้เลย เฮ้ย ดูนะครับ สไลด์ใหญ่อีกแล้วครับ โอ้ยระวังระวังระวัง ครับ